ขวดน้ำที่เหลือใช้เรามาใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ก็ได้มุม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะ พอเรามีเวลาอยู่บ้านนะคะ เราก็จะเห็นต้นไม้ที่เราต้องปรับปรุงเขาค่ะ ต้นกล้วยไม้ต้นนี้เพื่อนๆดูนะคะ กระถางก็ผุแล้วค่ะ แล้วก็เขาก็ยังอยากจะอยู่กับเรานะคะ กล้วยไม้ต้นนี้เขายังอยากอยู่กับเรา เราจะไม่ทิ้งเขานะคะ เราก็จะเอาเขาไปอยู่บ้านใหม่กันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะเอาเขาอยู่บ้านใหม่แบบไหนไปดูกันเลย ค่ะ เราก็ไปหาขวดน้ำเก่าๆนะคะ ขวดน้ำเก่าๆ เดี๋ยวเราจะเอากล้วยไม้ปลูกไว้กับขวดน้ำเก่าๆแบบนี้นะคะ แต่เราจะปลูกไว้รอบนอกนะคะ ปลูกไว้รอบนอก ด้านในเราจะใส่มะพร้าวสับ เพราะเดี๋ยวพอรากเขาเดินเขาก็จะไปหาอาหาร ตามที่เรามัดมัดมัดเขาไว้กับขวดน้ำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราก็ทำการแกะกล้วยไม้ของเราออกเลยนะคะ เพราะว่าวัสดุเขาหมดแล้วละค่ะ เราก็แกะส่วนที่เหลือออกเลยนะคะ เพราะว่าไม้เขาผุเยอะแล้วนะคะนี่ค่ะ ก็ทยอยแกะออกเลยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวพอ เราเอาเขาไปยึดนะคะ รากเขาก็จะได้เดินดีค่ะ แล้วก็เอาออกจากไม้ที่ผุก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ เราค่อยๆดึงออกมานะคะนี่นะคะ ดึงออกมา เราก็ได้ลักษณะแบบนี้มานะคะ นี่ค่ะ ก็ได้มาแล้วค่ะ ก็จะเหลือไม้เก่าๆแบบนี้นะคะ พอเราแกะได้มาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดรากเขาเล็กน้อยนะคะ ตัดรากเขาออกเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ ตัวที่แห้งๆแบบนี้นะคะ ตัดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาส่วนนี้แหละค่ะ ไปติดกับขวดนะคะ ไปติดกับขวดแบบนี้นะคะ โดยใช้ลวดยึดนะคะ ให้เราวางไว้ตรงรูที่มีรูตรงนี้นะคะ พอเราจะได้ยึดลวดได้ค่ะ เราได้ยึดลวดได้ง่ายนะคะ ถ้าเรามีรูอย่างนี้นะคะ วางแบบนี้นะคะ เอาลวดยึดเลยนะคะ นะคะลวดเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาลวดเส้นเล็กสอดเข้ารูนะคะ สอดเข้ารู สอดเข้ารูแล้วเราก็เอา มือเราล้วงตรงที่ปากขวดตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาอีกเส้นหนึ่งอีกปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ สอดเข้ารูด้านบนนะคะ แล้วเราก็จับลวดสองสองสองปมนี้นะคะ มัดติดด้วยกันนะคะ แล้วก็ไปมัดไว้ในขวด ไปวัดไม้ในขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาอีกหนึ่งช่อนะคะ มามัดด้านตรงข้ามกันเลยนะคะ ฝั่งนี้ได้แล้วนะคะ เราจะทำอีกหนึ่งฝั่งนะคะ เราก็จะใช้ลวดเส้นเดิมนะคะ แล้วก็ใช้ลวดมัดมัดเขาเหมือนเดิมนะคะ ใช้ลักษณะนี้นะคะ เราก็ใช้ลวดคล้องเข้าไปเลยค่ะ คล้องเข้าไปตรงรูที่มีรูขวดนะคะ ไอ้เป็นรูขวดเก่านะคะ เราต้องกะระยะเอานะคะ เพราะเป็นรูขวดเก่า เราไม่ได้เจาะเฉพาะเพื่อเพื่อปลูกเขาโดยตรงนะคะ เราใช้ของเก่าที่เรามีอยู่นะคะ นี่ค่ะ เราก็ พาดมาเลยนะคะ หาที่พาดเขาเลยนะคะ แล้วก็เอา เขามาขึ้นอีกรูหนึ่งนะคะ รูด้านนี้นะคะ รูด้านล่างนี้นะคะ เพื่อให้เขายึดอยู่นะคะ สอดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเรามัดสองข้างได้แล้วนะคะ เราก็เอาเศษเหลือๆนะคะ มามัดตรงนี้เลยค่ะ ที่มีรูตรงนี้นะคะ เราก็สอดลวดเข้าไปเลยนะคะ สอดหางลวดเข้าไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะไปมัดกับเชือก เชือกแขวนข้างบนนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราจะติดลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอลากเขาเดินก็จะแน่นนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ขวดน้ำปลูกกล้วยไม้ที่กระถางผุๆเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็จะได้มุมสวยๆค่ะ แล้วก็เอา เอามะพร้าวสับนะคะ ใส่เพิ่มไปเลยค่ะ เพื่อเก็บความชื้นไว้ให้เขานะคะ นะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งข้างบนนี้เราก็สามารถเอาต้นอะไรมาปลูก มาปลูกเสริมได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนรดน้ำแล้วจะรดน้ำครั้งเดียวค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะได้กล้วยไม้ปลูกในขวดน้ำลักษณะแบบนี้ได้เลยค่ะ เราใช้เชือกมัด เดี๋ยวพอรากเขาเดินดีเขาก็จะติดกับขวดนะคะ ค่ะ แล้วเราก็แต่งเขาด้วยดอกไม้ขวดน้ำเล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่ม เพื่อนให้เขานะคะ ให้เขามีสีสันนะคะ แล้วก็ตัดมุม ตัดมุมกลีบดอกไม้นะคะ ตัดมุมกลีบดอกไม้ เราก็เอาดอกไม้ขวดน้ำมาแต่งให้เขาเลยนะคะ ติดทั้งสองข้างนะคะ ทั้งสองข้างของกระถาง มาเอาพลูด่างหรือว่า ต้นไม้อะไรก็ได้นะคะ มาปลูกไว้ด้านบนได้อีกหนึ่งกระถางเลยนะคะ นี่ค่ะ เราแต่งดอกไม้ให้เขาก่อนเลยนะคะ เราก็มัดทั้งสองข้างไว้เลยนะคะ มัดทั้งสองข้าง ใช้ประหยัดนะคะ ใช้ขวดที่เหลือใช้มาใช้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยค่ะ เราก็ได้กล้วยไม้ปลูกกับขวดน้ำที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ แบบนี้เราก็มาปลูกได้นะคะ ประหยัดแล้วก็ได้ประโยชน์ แล้วก็สวยเก๋น่ารักเลยนะคะ ลองทำตามกันได้เลยนะคะ ใครมีกล้วยไม้ผุๆกระถางผุๆนะคะ เราใช้ขวดน้ำก็ได้นะคะ แต่เราใช้วัสดุปลูกไว้ด้านในเพื่อรากเขาเดินแล้วเขาก็จะได้ไปหาอาหารได้ค่ะค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ